วันนี้นะคะ พี่พิมพ์ช่างได้เย็บกางเกงได้2ตัวนะคะ ช่าง เป็นผ้าไทยนะคะ ผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายจะมีเสน่ห์มากนะคะ ผ้าฝ้าย เป็นผ้าถุงนะ ตัดผ้าถุงตัดเสื้อก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่า ลูกค้า เอามา ตัดเป็นกางเกงนะคะ เป็นกางเกง อันนี้ลายลูกแก้วค่ะ ลายลูกแก้วนะคะ ผ้าฝ้ายเป็น ลายลูกแก้วผ้าฝ้ายรุ่นเก่า ผ้าฝ้ายรุ่นเก่านะคะ คือลูกค้าจะสูงแค่ประมาณ150นะคะ อันนี้ก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ค่ะ เขาตัดไปเยอะค่ะ หลายตัวค่ะ เอาผ้าถุงอะ เพราะว่ามันไม่ได้ใส่แล้วอะ อายุเขาก็อายุเยอะเหมือนกันนะ พอๆกับพี่พิมพ์อะ อ่อนกว่าพี่พิมพ์นะ ทีนี้ก็ เขาก็เอามา ตัดเป็นกางเกงขาสั้น เพราะเขาสูงประมาณ150ค่ะ สูง150แล้วเขาก็ท้วมๆนะคะ ก็เอวใหญ่หน่อย เพราะว่าถ้าไปซื้อไปสั่งมาเนี่ย มันจะไม่พอดี มันจะยาวแล้วก็ จะโค้งเค้งไปนะคะ แล้วก็ ผ้าถุงที่ว่าลูกหลานซื้อให้แต่ละครั้งแต่ละครั้งนะคะ อันนี้มันเป็นสีครามนะคะ ลายลูกแก้วสวยมากเลยค่ะ ใส่สบายนะผ้าฝ้ายน่าจะ อาจจะเป็นผ้าฝ้าย ทางลพบุรีก็มีเยอะนะคะ ทางบ้านหมี่ ผ้าฝ้ายนะคะ เขาก็ตัวสูง150ค่ะ แต่ท้วมท้วมท้วมค่ะ ค่อนข้างท้วมนะคะ สั่งมาก็ไม่พอดีค่ะ ใหญ่แล้วก็จะขายาว แล้วก็เลยมาตัด เอาผ้ามาตัดไป หลายตัวมากค่ะ เกือบโหลว่าผ้าฝ้ายเนาะ เก็บไว้ อันนี้ก็ ผ้าถุงธรรมดานะคะ ก็ลูกค้าก็เอาผ้ามาให้ตัด เป็นกางเกง 4ส่วนนะคะ ยังไม่มารับนะคะ เสน่ห์ผ้าไทยนะคะ จะสวยค่ะ ตัดอะไรก็สวยค่ะ แต่ตัดหูรูดใส่สบายสบาย ก็ปิดเข่านะคะ เนี่ยเขาใส่แล้วก็ปิดเข่านะ ประมาณ ปิดเข่านะ ถึงหัวเข่า จะใส่สบายเป้าเราตัด ผ้าไทยสวยมากค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ กับสีเทา ตั้งแต่เช้าค่ะ ตัดไว้แล้วค่ะ เพิ่งจะเย็บเสร็จ นัดลูกค้าไว้ เดี๋ยวสักครู่ลูกค้าเข้ามารับ พี่พิมขอลงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน